สวัสดีครับ วันนี้อยู่ บน ม่อนกิ่วลม นะครับ สวยมากครับที่นี่ บรรยากาศดี แถมมีน้องๆมาเล่นกีตาร์ให้ฟัง ที่นี่ถ้าใครผ่านมาจังหวัดตาก นะเข้ามาจากตัวเมืองจังหวัดตากขับรถเข้ามาทาง เส้นหนึ่งศูนย์แปด นะครับ ก็จะผ่าน อุทยานแห่งชาติ แม่เมย ขับขึ้นมาเลยครับ สิบเอ็ด กิโล จะเจอหน้าผาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นม่อนนู่นม่อนนี่ ผ่านน้ำตกเลยนะฮะ แต่ที่ผมพักอยู่ตอนนี้ก็คือม่อนกิ่วลม สวยมากครับ คือแหล่ง คือสถานที่ กางเต็นท์ดี อันดับต้นๆเหมือนกันนะฮะนี่ ที่นี่ คาดว่าปีใหม่ช่วงปีใหม่ อากาศ หมอกจะลงหนาววันนี้ ตอนนี้ผมอยู่ก็เดือนเจ็ด ปลายเดือนเจ็ดครับ จะเข้าแปดแล้วฮะเนี่ย เนี่ยละพรุ่งนี้ก็แปดละ ปลายฝนต้นน้ำ ปลาย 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 ปลายฝนต้นหนาวนะดี นะครับ มากันครับ ได้ยินเพลงไหมครับ ต้องขอบคุณนักร้อง เสียงดีครับ ได้ยินไหมฮะ ฟิลมากเลยครับ ขอบพระคุณมากครับ
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาว ก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มทุก เตียง ใจ โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตน อดทนอยู่
เพราะไหมฮะ
ไกล ความสบาย
ฟิลมากเลยครับ
ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำคัญต่อเพื่อไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน
ครั้งหนึ่งหนีมาอยู่ธรรมชาติ
โรงเรียนของหนู
ได้ปลดปล่อยอารมณ์
ไกล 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 อยากให้
ฟัง ดนตรีให้น้องๆเล่นก็ดีครับ
หันมอง โรงเรียนของหนู
ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ ดู วิดีโอ YouTube นี้จนจบ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ